เว้ยมอตากว่าเยอะ
นี่นะครับ
ปล่อยขนมเลยพี่อืม อืม
อุ้ยสนากใหญ่
เดี๋ยว เดี๋ยว
ลบลบก่อนพี่ลบก่อนเดี๋ยวให้น้องถ่ายคลิป
เราจะปลาถ้วย
ดูนี่มาดู
มามาใกล้ๆหน่อย
ดูปลาสนากนะครับเดี๋ยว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 หน่อย
อืม
เยอะแค่ดูปลาสนากไซส์นี้ เพิ่งเคยเห็นนะ เดี๋ยวระวังมือพี่ระวังมือระวังมือ
Ya, ya, aman juga.
เดี๋ยวเอาครีมปลดเดี๋ยวเอาครีมปลด แป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึง
ลองก่อน
นี่ดูไซส์นะครับ เห็นไหม เห็นเต็มตัวไหม
เต็มครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปล่อยจะปล่อยให้ เดี๋ยวปล่อยนะ ปล่อยไปเลย
ไปไอคลิปนึง ยังไม่เห็น
เอาละครับ
ช้าหน่อยเด้อพี่อย่าเร็ว ขนมอ่ะมีไหม ไปซื้อขนมห้าสิบไม่ใช่เหรอ ฮะก็ถือลงมา นะ หมดละ
ดูปลาตรงนี้มันก็กัด ดูนี่นะ นะครับ ดูไปทางนี้ ดูที่เหยื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา ช้าหน่อยพี่ช้าหน่อย
ครับ
ช้าหน่อยพี่ช้าหน่อย
ครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นเห็นตอนมันกัดเหยื่อไหมพวก
เห็นครับ
ช้าหน่อยพี่ช้า
ไม่ผมผมตั้งใจให้มันกัดไม่โดนอยู่แล้ว
อ๋ออย่างนั้นน่ะ
จะดู จะถ่ายวิดีโอตอนปลากัดไง
อืมใช่ใช่
นี่นะเอานะบูตีตกตรงนี้นะ
อืม
เห็นไหมเห็นตอนมันกัดไหมบุ๊
อืม
เห็นครับ
ทำไม นี่ตัวใหญ่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวถ้าก็ทราบอย่างนั้น
เห็นเหยื่อไหม ถ่ายเหยื่อนะ
นี่ช้าหน่อยนะพี่
ครับผม
ช้าหน่อย ค่อย
เอาอีกแล้ว
ๆได้ปะ
โดนแล้วโดนแล้วตัวนี้
<laughs>
เดี๋ยวพี่เพิ่งเข้ามานะเดี๋ยวปลาสะบัดเบ็ดโดน
ให้เขาดีๆหน่อย
อย่าไปพูด
ให้เขาดีๆหน่อย
ตัวเล็กอย่าเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวโดนเบ็ด
อืมได้เลย ผมก็จะให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
เทียบ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเดี๋ยวโดนเบ็ดเดี๋ยวโดนเบ็ด
เดี๋ยวก็เรีย
เดี๋ยว
นี่พูดแก
เดี๋ยวเบ็ดมันสะบัดโดน
ตบก็เลย
นี่บ้านเนาะนี่นะบ้านเนาะ
อ่ะดูตอนอาปะจับปลานะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร บูบูไม่เป็นไรพี่
อืม 这个图片一两。ตะเบอร์ด้วยเจ็บเนาะ
ตัวเล็กเนี่ย มาเข้ามาใกล้ มาดูที่เหยื่อ เห็นยัง
เห็นครับ
มาโอเค เดี๋ยวหยุดก่อนกดหยุดก่อนแป๊บนึงพี่ กดยัง
ถ่ายแล้วครับกดแล้วครับ
ได้ป่ะพี่ รู้จัก
มันมันครีมในกระเป๋าสะพายอ่ะ เดี๋ยวระวังเบ็ดระวังมือนะระวังมือนะ เดี๋ยวจับไว้ก่อนเดี๋ยวผมเอาครีมมาก่อน
那边个让。
ประมาณสองกิโล
อืม จะกิโล
สอง สองกิโล
กิโลกว่าประมาณนั้น
เอาเอามันจุ่มน้ำมาพี่เดี๋ยวมันโดด รอครีมดีกว่าอันตรายเดี๋ยวมันสะบัดปุ๊บนี่โดนนี่เรียบเรียบร้อยเลยนะมือแหกเลยนะ
อืมใช่
น่ะเห็นไหม นี่ขนาดยังไม่ทำอะไรเลย
อืม
มามาเลย ใครโทรมาอีกแล้วของของอาหรือของบุ
ผมผม
เอ้าไอ้เหี้ยครีมหายไปไหนวะ
อืม
อืม อืมอืมเดี๋ยวเดิน
โอ้ระวังระวัง
แล้วเราคิดเดิน
ระวังมือเด้อ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 ปล่อยลูกเดี๋ยวปล่อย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 อ่าโอเคโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยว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 
อย่างเงี้ยได้ อืมกลัวจะโดนมือพี่นะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เอามือออกเอามือออก
มันบับลาคดีเนี่ย
หนึ่งสอง
อืม เดี๋ยวปอดละนะที่ปอด
อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถ่ายคลิปนะ อ่ะบัวถ่ายยัง
ใช่แล้วครับ
โอเคนี่นะครับ
พี่โตไหม
ไอเดียตัวนี้นะครับ โอเคพอละ นี่นะครับ BoneDash
บ้านกูจะที่ไหนดี ยังขันยังกว่านี่ ยี่แต่เบี้ยอะไร
น้ำซื้อขนมให้กินไปมาเยอะหน่อย
เดี๋ยวทีมทางนู้น ถ่ายให้เห็นอ่ะ เห็นยัง ตัวนิดเดียว
นี่เราโบราณนี่
บ้า
บ้าครูคนนี้
တဘဘာရကတဲ့ပါလ
อ่ะไปดูใกล้ๆอ่ะขอกินหน่อยครับ
ကရခုတော့ဘန်လေ
ครับผม
จะสั่งให้ป่ะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เข้าปากเลย
တဘူ
ค่ะว่า
จะตกไหม จะตกไหม <laughs>
ไม่ค่ะว่า
ตีเป็นไหม
เป็น
อ่ะลองดูอยู่เลยปุ๊ เอาละอ่ะ